ใหม่ซื้อแค่หนึ่งร้อยเกือบหนึ่งจะหนึ่งพันคนดูแล้วป้าคนเบื้องหลาย ฝากติดตามแม่นแม่นจริงมีหลุดมีเข้าไปธรรมดาอันนี้คือชุดเต็มนะสวัสดีกับหนึ่งพันคนดูคนเมื่อนี้คนเบื้องหลาย คนดูเยอะมากนะขอบคุณนะครับนี่อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับก็คือเข้าเจ็ดเก้าแล้วนี่คือเป็นสายด่วนถ้าแม่สังเกตดูเลขผมงวดที่แล้วไม่ได้เยอะเลยนะครับ แต่ผมเอามาย้ำให้เฉยๆก็คือห้าเจ็ดผมก็มีแล้วนี่ห้าเจ็ดนี่เด่นห้าเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนี่ผมมาย้ำให้เห็นไหมครับเลขผมไม่ได้เยอะเลยเลขผมมีแค่กี่หางรอบที่แล้วมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรวมเบิ้ลก็เป็นแปดตัวแต่งวดนี้ผมไม่มีเบิ้ลนะครับงวดนี้ไม่มีเบิ้ลนี่แล้วแล้วห้าเจ็ดก็มีนี่เจ็ดเก้าก็มีแต่ผมมาย้ำให้ปรากฏว่าสายด่วนเข้าครับแตกสามตัวตรง น้ำตานี่ไหลเลยแต่บางคนก็มาด่าว่าแม่นหลังหวยออกบ้างใจใจหน่อยใจอยู่แล้วครับผมคนใจอยู่แล้ว แล้วผมไปไหว้ปู่รายการมานะเคยแตกสามตัวตรงนะห้าแปดสาม แล้วงวดที่แล้วมันหวยสัญจรที่โคราชนะผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแตกสามตัวแล้วแม่ไม่คิดว่าไม่ได้ไม่คิดเลยเพราะว่ามันยากแต่ผมบอกแล้วว่า ผมเคยพูดในไลฟ์สดว่า หวยสัญจรที่จังหวัดสระบุรีอ่ะเราเข้าบนเข้าล่างนะครับงวดนั้นออก งวดนั้นออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเหมือนกันนะครับพอมาออกสัญจรที่นครราชสีมาหรือโคราชก็ออกเก้าหนึ่งล่างเหมือนกัน ไม่มีใครคิดไม่มีใครฝันนะว่าจะออกตัวเดียวกัน แต่พี่ไมเอกนะแม่นกว่าหนูบอบอบอ หวยลาวนะเพื่อนแม่นเด้องวดที่แล้วงวดงวดเมื่อวานนี่หวยลาวเพื่อนก็เขา สองสองนะแม่นหวยลาวเพื่อนก็เขาสองสอง เจ๊ชมพารวยนี่ติดตามมาโดนแล้วเมื่อวานนี้เจอเจ๊ชม พารวยนะครับแล้วก็เจอ อาจารย์มัก เจ๊กุ้งพารวยนะอาจารย์ซิกเซน เจ๊อ้ำบารมีมหาหิงอาจารย์กฤษณะ น้องนิสาพารวยนะครับแล้วก็ หลายหลายเมื่อวานนี่หลายปื้มเหียน แล้วก็มีชื่ออะไรนะมาดามเลขเด็ดด้วยนะเออหลาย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 จานเมื่อวานนี้ อืมม่วนม่วนเหียงเมื่อวานนี้อ่ะสวัสดีครับ แต่ว่า เจ๊ชมนี่มาเต้นนำกันม่วนม่วนเหียงมีคนถ่ายคลิปไว้อยู่ <laughs> รู้ไผถ่ายคลิปไว้แหละตอนเออเจ๊ชมนี่เป็นมู่กันเพิ่นอยู่นครพนม อืม ผมก็ไปชมเพื่อนหวยลาวเพื่อนปังเหียงปังปังปังใครอยากแต่หวยลาวนี่เพื่อนแม่นแม่นเหียงสามสามงวดสี่งวดติดแล้วมั้งแล้วผมว่าโอ้พี่เมย์ก็แม่นบอบอบอมันก็ซ้ำกันนะละคันผมแม่นหวยไทยเจ๊สมก็แม่นหวยลาวอืม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะแม่แม่ <coughs> เราไลฟ์มาประมาณยี่สิบนาทีแล้ว วันนี้รัฐบาลนะผมให้เด่น ให้ตัวเด่นไปก่อนนะอันนี้คือ วันนี้คนเมืองหลายนะขอให้ปู่เมตตานะครับอันนี้คือจะเป็นตัวเด่นนะครับที่ สี่ตัวมาตัวหนึ่งก็คือผมปล่อยไปแล้วนะครับผมปล่อยไป วันที่เจ็ดนะครับตอนนั้นน่าจะอยู่อยู่ลาวอยู่ตอนนั้นนะ อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ จับให้ได้สามตัวเด้อ จับให้ได้สามตัวนะครับสวัสดีกับหนึ่งพันสามร้อยคนดูนะ หนึ่งสองห้าแล้วก็แปดนะครับมาหนึ่งตัวนะครับจับให้ได้เหมือนงวดที่แล้วนะศูนย์ห้าเก้าเจ็ดงวดนี้รัฐบาลนะหนึ่งสองห้าแปดตัวไหนจะเข้านะครับจะเข้าสองตัวไหมหรือจะเข้าสามตัวไหมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับอ่านมิ้นใครไม่ทันขอโทษขออภัยนะอันนี้นะครับส่วนงวดนี้รัฐบาลนะอ่ะแม่แม่ผมถามก่อนงวดนี้รัฐบาล เด่นของผมนะจะเด่นสองแล้วก็จะเด่นห้าเด่นสองกับเด่นห้าชอบสองตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาครับใครชอบห้าตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ แล้วก็ฝากบ้านป้าอ้วนด้วยเด้อ งวดนี้ผมไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่หลายไม่ได้ซื้อครับงวดนี้ซื้อซ้ำนี่ละ เซเบิง ซื้อซ้ำนี่ละไม่ได้ซื้อหลายซื้อซื้อหน่อยนึง คันงวดที่แล้วซื้อนะโอ้ถือหลายแสนอยู่ได้บ่ซื้อ อ่ะชอบสองตัวไหนชอบห้าตัวไหนครับ ผมจะอ่านคอมเมนต์เด้อโอ้คอมเมนต์หลาย คนลุกนี่ตอนนี้คือคนลุกเด้อเฮ็ดหยังว่าถือตอนนี้นะมือกระดำสวัสดีกับ หนึ่งพันหกร้อย คนดูนะเบิ้งให้จบเด้อเบิ้งให้จบเด้อสิวเล็กเลย เห็นบ่มือกระดำนะ เลขคนลุกนี่คนลุกนี่คนลุกแหงนี่เห็นนี่ออกบ่ออกบ่พูดเด้องวดนี้นะครับเลขผมที่ผมขอแม่ย่ากัลยาวดีได้นะก็คือสองเจ็ดแปดนะครับ สองเจ็ดแปดนะแม่แม่ ผมได้สองเจ็ดแปดนะถ้าตรงใจใครนะครับงวดนี้รัฐบาลแม่แม่จัดไปเลยสองเจ็ดแปด ตัดเล่นเอานะ อ่ะส่วนอันนี้คือชุดเต็มนะครับแคปไปเลยนะครับไม่ต้องรอ งวดนี้รัฐบาลนะครับฟันสองกับห้าอย่างที่ผมบอกเมื่อวานแล้วนะครับว่างวดนี้รัฐบาลผมขอฟันสองแล้วผมก็เอาเม็ดเดียวเลขที่ผมจับปิงปองได้เนี่ยครับสวัสดีกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดูคนเบื้องหลายอีกเลย แปดสองเจ็ดนะแม่แม่ตัดเล่นเอานะครับแปดสองอยู่นี่ครับสองเจ็ดอยู่นี่แต่ว่าเจ็ดแปดไม่มีใครจะไม่เล่นเจ็ดแปดก็ได้งวดนี้รัฐบาลนะครับสิบหกธันวาสีมงคลคือสีฟ้าสีน้ำเงินเลยตามสีเลยนะครับงวดนี้ฟันสองให้สองเก้าให้ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับสามตัวให้ห้าสองแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองนะเม็ดเดียวผมให้แปดสองเจ็ดนะครับ จัดจัดเลยแม่เพราะเมื่อวานนี้ผมบอก ในไลฟ์สดตอนลาว่าผมชอบรัฐบาลผมชอบสองเจ็ดกับสองเก้าแล้วมีเลขธูปด้วย นี่ อันนี้เลขธูปดวงใครดวงมันนะแต่เลขธูปมันเป็นเลขดังแต่ผมเห็นเป็นเลข หนึ่งเจ็ดสองเห็นไหมครับมันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาไม่มาแต่ผมรู้ว่าหนึ่งเจ็ดอ่ะมันเป็นเลขดังซึ่งผมก็ชอบแล้วมันก็สวยอย่างที่ผมบอกไปว่าหนึ่งเจ็ดชอบแล้วมันก็สวยเพราะว่าเลขกำลังวันเสาร์มีหนึ่งมีห้ามีแปดถ้าเจ็ดอาจจะจับคู่กับหนึ่งแต่มาหนึ่งเจ็ดแต่หนึ่งเจ็ดมันดังแต่อันนี้คือถ้าถ้าถ้าสังเกตดูอันนี้คือสองอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือดวงใครดวงมันนะครับแต่ผมเห็นเป็นเจ็ดแล้ววันนี้ผมเอามาทำฮานอยมันตรงกับฮานอยปรากฏว่าหนึ่งเจ็ดสองเต็มเต็มเลยนะครับแล้วมันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแม่ผมบอกเลยนี่นี่นี่คือหนึ่งเจ็ดสองนะ อ่ะดู ยังจังไหนก็เจ็ดตัวนี้นะ แล้วแม่ดูนะ พอผมจับปิงปองได้นะครับ ก็เป็นสองเจ็ดแปดเปลี่ยนเลขแค่ตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนเลขแค่แปดเป็นหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเป็นแปดมันไม่มีความบังเอิญในโลกหรอกแต่ผมบอกผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ เขาบอกว่าไม่มีมันเป็นเลขดังผมว่ารู้มันเป็นเลขไผ่นะสองเจ็ดเจ็ดสองนะแต่คือผม ผมมักแหงวะผมมักอีหลีวะสองสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนี่แต่ผมว่ารู้มันสีออกบอกมันสีหลบหลบถ้ามันดังซื้อสองแปดผมบอกเลยนะครับงวดเพราะว่างวดที่แล้วถ้าไม่แม่สังเกตดู รัฐบาล ดูดีๆจำจำได้ไหมรัฐบาลที่ออกสัญจรที่จังหวัดสระบุรีออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง แล้วเลขมันก็มาสิบแต้มเห็นไหมครับแล้วมันออกอะไรหลังจากมันออกเก้าหนึ่งมันออกสองแปดระวังนะครับถ้าสองเจ็ดดังอาจจะมาสองแปดนะครับสำหรับงวดวันวันเสาร์เนี่ยที่อีกสองวันที่ที่ที่จะมาเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวเอา เดี๋ยวผมจะให้ ดูรัฐบาลย้อนหลัง อยากได้เครดิตห้าสิบบาทกดลิงก์เลยนะครับด้านล่าง ใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะครับอยากได้เครดิตกดลิงก์เข้าไปเอาเลยนะครับ พี่แอนก็มา ไม่มันทำมันค้างผมไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์หรอกมันแต่เบื้องคนเบื้องหลายขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อคนเบื้องหลายอีหลีมือนี้ ไปหาแฟนเหรอใช่ครับ <laughs> ลดปาก <laughs> โอเคแล้วส่วนลอตเตอรี่นี่ลืมครับ อ่ะลอตเตอรี่งวดนี้นะไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญได้ชุดห้าใบได้ชุดสี่ใบมาหนึ่งชุดนะครับก็คือหนึ่งสองเจ็ดปรากฏว่าเอ้ยตรงเลยเอาห้าร้อยก็ซื้อเออซื้อซ้ำนี่ละงวดนี้ ถือบ่ถือบ่รู้ครับซื้อซื้อซ้ำนี่บ่ได้ซื้อหลาย คันซื้อหลายอะบ่บ่ถือคันซื้อน้อยนะถือ คนมันซื่อนะ เห็นเขาถูกลอตเตอรี่ไหมโอ้ยอิจฉาเขาเนาะดวงเขาทำอะไรนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองงวดติดนะ เฮ็ดจังใดเฮ็ดบุญมาจังใด อ่ะนี่ครับสองเจ็ดแปดสองเก้าสี่อันนี้แม่แม่เขาบอกให้หยิบที่เป็น เอฟ ซี บอกว่าเอาไปเลยลูกเก้าสี่ก็เลยเออเอามาส่วนห้าห้านี่ก็ซื้อไว้เผื่ออาจจะเบิ้ลแล้วแปดหก แล้วก็สองแปดแปดสองซื้อซ้ำนี่ล่ะ โอเควันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับขอให้เฮงๆขอให้รวยปังๆขอมีโชคร่วมกันนะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ สายด่วนเดี๋ยวถ้าเร่งมาเดี๋ยวผมสิลงให้วันเสาร์แล้วสวัสดีครับ